ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนเนี่ยในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยหลายๆคนนั้นก็เลือกเดินทางไปเที่ยวที่ต่างประเทศนะคะเพื่อเสพบรรยากาศใหม่ๆในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีนะคะไม่ว่าจะเป็นร่วมกับเพื่อนๆหรือครอบครัวและคนรักเช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่มชื่อดังนะคะอย่างคุณป้องณวัฒน์นะคะที่ได้เลือกเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ที่ผ่านมานี้แต่แล้วงานนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าไม่วายถูกดราม่าค่ะเมื่อคุณป้องณวัฒน์นะคะได้ลงรูปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่งานนี้กลับโดนชาวเน็ตไล่ออกจากประเทศเพียงเพราะแคปชั่นนี้ค่ะจากกรณีเมื่อล่าสุดนะคะวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาทางด้านของคุณป้องณวัฒน์นะคะก็ได้อัปเดตรูปภาพลง Instagram ส่วนตัวนะคะโดยเผยภาพลุคหล่อนะคะใส่แว่นแล้วก็ยืนพิงกับผนังรถไฟใต้ดินนะคะพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าอยู่นี่รถก็ไม่ต้องขับนั่งแต่รถไฟวันหนึ่งวันหนึ่งเดินไม่ต่ำกว่า 19,000 มีหน้าคนที่นี่เขาถึงอายุยืนกันดีจุงต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่หนุ่มป้องเนี่ยได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปงานนี้กลับมีดราม่าเกิดขึ้นค่ะเมื่อมีชาวเน็ตนะคะบางส่วนเนี่ยหาว่าคุณหนุ่มป้องณวัฒน์เนี่ยเป็นคนชังชาติบ้างกำลังดูถูกประเทศของตัวเองแถมยังไล่ให้ไม่ให้กลับประเทศของตัวเองอีกบางคนนะคะก็บอกว่าอยู่เมืองไทยก็เดินเป็น 19,000 ได้ไม่เห็นต้องมาแซะเลยซึ่งงานนี้นะคะชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ระบุข้อความอย่างมากมายว่าใครชมประเทศไหนก็ไล่เขาไปอยู่ประเทศนั้นแหละแทนที่จะสำเนียกว่าทำไมประเทศเราถึงไม่เป็นแบบเขา ในขณะเดียวกันนะคะก็มีชาวเน็ตบางส่วนค่ะได้เข้ามาระบุข้อความถึงหนุ่มป้องนะคะหลังโพสต์แค่แคปชั่นนะคะว่าเขาโพสต์แค่แคปชั่นเฉยๆไม่ได้พูดถึงประเทศไหนไม่ได้มีเจตนาจะแซะอะไรแค่ลงรูปเที่ยวแล้วก็บอกว่าเดินวันละ 19,000 ก็กลายเป็นประเด็นทำเรื่องที่ไม่มีอะไรให้กลายเป็นมีอะไรไปซะอย่างนั้น คนที่มาไล่เขาเนี่ยคือเหมือนเก็บกดอะไรมาคะพี่ป้องทำผิดอะไร ในขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนนะคะก็ได้เข้ามาให้กำลังใจพระเอกดังนะคะว่าเที่ยวต่อไปค่ะป้องมันคือความสุขของเราพวกที่มาแซะเนี่ยบ่งบอกถึงรอยหยักสมองที่คิดแต่แง่ลบทัศนคติแย่ toxic เรามีสิทธิ์ชื่นชมที่ไหนก็ได้ที่เราชอบใช่ไหมคะและแคปชั่นก็ไม่ได้ว่าจะอะไรไม่ได้เปรียบเทียบกับที่ไหนเลยอ่านแล้วหัดคิดบวกกันบ้างนะคะ งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นดราม่าส่งท้ายปีจริงๆสำหรับหนุ่มป้องณวัฒน์งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่มีอะไรค่ะไม่น่าจะมีอะไรเลยก็ว่าได้